กราบเรียนท่าน ประธาน ที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ผมพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีให้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกแทนนะครับ ท่านติดภารกิจกันอยู่ในวันนี้มีมีพิธีนะครับเจ็ดสิบสองพรรษา ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับ สิ่งที่ท่านได้พูดถึงเนี่ย ความห่วงใยที่ท่านได้พูดถึงไม่ได้ต่างจากที่ที่ผมเป็นห่วงเลยนะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานเนี่ยผมก็คงไม่ต่างกับประชาชนทั่วไป เราก็ไม่ดูเรื่องนะครับว่าอะไรคืออะไร ถึงเวลาเราก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำมัน เราก็ต้องไปเติมน้ำมันก็ไปเติมที่ปั๊ม เขาขึ้นราคาเท่าไหร่แล้วก็ จ่ายไปเท่านั้น วันนี้ขึ้นพรุ่งนี้ลง มะรืนขึ้นอีกแล้ว ก็ไปอ้างราคาตลาดโลก เราไม่เคยรู้ครับผมก็ไม่เคยรู้ครับเมื่อก่อนว่า น้ำมันมันคืออะไรเท่าไหร่ ปัญหามันเหมือนกับ จะแก้ด้านซ้ายก็ไปเจอด้านขวาแก้ด้านขวาก็ไปเจอด้านซ้าย พอผมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานผมก็เห็นปัญหาต่างๆก็คิดเหมือนที่ท่านขออภัยเอ่ยนามท่านสุประโชติพูด ว่าปัญหาต่างๆที่มันเป็นประเด็นมาจนถึงวันนี้รวมถึงภาระของกองทุนน้ำมันเนี่ย มันไม่เคยมีใครคิดจะแก้ปัญหาเลยครับ ท่านพูดถูกเลยครับ มันถึงต้องเป็นแบบนี้ เพราะกฎเกณฑ์กติกาที่เรากำหนดเอาไว้กว่าสี่สิบปีจริงๆเกือบห้าสิบปีแล้วด้วยเนี่ยมันเป็นมาแบบนี้โดยที่ไม่เคยมีใครคิดจะปรับปรุงแก้ไข ก็ใช้กันแต่กองทุนน้ำมัน ผมเนี่ย ไม่เคยสนใจภารกิจด้านนี้มาก่อนแต่เมื่อเป็นรัฐมนตรีต้องสนใจ ผมถึงได้รู้ว่าค่าน้ำมันที่ท่านพูดไปเมื่อสักครู่ สามสิบแปด สี่สิบ ก๊าซโซฮอล แล้วก็ดีเซลตอนนี้ก็ตรึงอยู่สามสิบสามเนี่ย แท้ที่จริงแล้ว เนื้อน้ำมันมันเท่ากันเกือบทุกประเทศเลยครับเดี๋ยวว่าแต่ประเทศไทย หรือว่ามาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียสิงคโปร์เนื้อน้ำมันแท้ๆมันประมาณยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบบาทเศษๆต่อลิตรเท่านั้นเองครับ ทุกประเทศเหมือนกันหมด แต่ราคาที่ขายที่หน้าปั๊มแต่ละประเทศที่ต่างกันเนี่ย ก็อยู่ที่นโยบายรัฐบาลและวิธีการจัดการ และที่สำคัญคือการเก็บภาษีจากรัฐบาล มันเลยทำให้ราคาปลายทางต่างกัน แต่ว่าประเทศไทยเนี่ย มีพิเศษกับประเทศในภูมิภาคของเรานิดหนึ่งครับ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ราคาแก๊สโซฮอลเนี่ยหรือเขาเรียกว่าเอทานอลเนี่ยนะครับ กับไบโอดีเซล ที่ใช้ไปผสมเป็นเบนซินแก๊สโซฮอลกับ ดีเซลเนี่ยสมัยก่อนราคามันถูกกว่าน้ำมัน นโยบายก็คือช่วยเกษตรกรแล้วก็เอามาผสมกับน้ำมัน เพื่อให้ได้น้ำมันมากขึ้นและราคาถูกลงเพราะเอาของถูกมาผสม นโยบายวันนี้ก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าปัจจุบันราคาสองส่วนเนี่ยสองตัวเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันแพงกว่าน้ำมันครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเอาของที่แพงกว่ามาผสมกับของที่ถูกกว่ากลับทางกันแล้วครับ ซึ่งประเทศอื่นตรงนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเนื้อน้ำมันของเราวันนี้โดยเฉลี่ยประมาณยี่สิบเอ็ดบาทกว่าเพราะมีสองสูตรนี้มาผสม นี่คือเนื้อน้ำมันครับ พอหลุดจากเนื้อน้ำมันไปทีนี้ก็ภาษีแล้วครับ เราก็ต้องดูครับว่าภาษีตัวนี้เราจะเอาอะไร ถ้าเราจะช่วยประชาชนเราก็ต้องเก็บเอาที่พอสมควร แต่ถ้าเราต้องการหารายได้เข้ารัฐก็ต้องเก็บเยอะๆเป็นสวนทางกันครับ เพราะฉะนั้นทำยังไงมันถึงจะอยู่ในความพอดี ปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านสุประโชติขออภัยเอ่ยนามท่านท่านติดตามเรื่องพลังงานมาตลอดผมก็ชื่นชมท่านตรงนี้อยู่ ท่านคงจะรู้นะครับว่าในภูมิภาคเราเนี่ย ภาษีที่เก็บจากน้ำมันที่เรียกว่าสัมปทามิตเนี่ยมีแค่สามประเทศนะครับ คือประเทศไทยสิงคโปร์และเวียดนาม ประเทศไทยเก็บสัมปทามิตณปัจจุบันห้าบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ สิงคโปร์ห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์ เวียดนามหนึ่งบาทเจ็ดสิบกว่าตังค์ ของเราห้าบาทเก้าสิบเก้าสิงคโปร์ห้าบาทห้าสิบสี่ แต่รายได้ประชากรต่อหัวของประชากรสิงคโปร์ เจ็ดพัน กว่าบาทเกือบ แปดพัน บาท ของเราแค่เจ็ด เจ็ดร้อยกว่าบาทพูดง่ายๆสิบเท่าตัว แต่ภาษีสัมปทามิตเราห้าบาทเก้าสิบเก้าของเขาห้าบาทห้าสิบสี่ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางง่ายๆถ้าของเขารายได้เฉลี่ยต่อหัวเท่าของเราคือแค่เจ็ดร้อยกว่าบาท สัมปทามิตเขาแค่ห้าสิบสตางค์เองครับ ท่านเห็นไหมครับว่า ภาระส่วนที่ท่านพูดตรงนี้มันคืออะไร ของเราพิเศษอีกครับ นอกจากภาษีสัมปทามิตมีภาษีบำรุงท้องถิ่นอีกปัจจุบันอีกหกสิบสตางค์ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เข้าไปหกบาทห้าสิบกว่าแล้ว พอหลุดจากตรงนี้ก็ไปเจอแวต แล้วก็เงินเข้ากองทุน เข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน แล้วพอ ผู้ค้าน้ำมัน จ่ายภาษีตรงนี้ไปค่าใช้จ่ายตรงนี้ไป เอาไปขายให้ปั๊มน้ำมันไปโดนภาษีอีกรอบครับ เพราะฉะนั้นระบบภาษีของเราที่เก็บจากน้ำมันเนี่ยประชาชนต้องแบกภาระสองต่อครับ ตรงนี้แหละครับที่เพิ่มมาอีกประมาณเกือบยี่สิบบาท ที่ทำให้ที่ท่านบอกว่าราคาน้ำมันก๊าซโซฮอลมันเกือบสี่สิบบาทวันนี้ และ ดีเซลถ้าไม่ตรึงไว้มันไม่ใช่สามสิบสามครับมันเกินไปแล้ว แต่ถ้าให้ประชาชนจ่ายเนื้อน้ำมันแท้ๆเนี่ยมันแค่ยี่สิบกว่าบาทเท่านั้นแหละครับ ปัญหาตรงนี้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะเรียนท่านครับว่า เราก็ใช้บริหารจัดการโดยใช้ที่เรียกว่ากองทุนน้ำมันมากว่า สี่สิบห้าสิบ ปี ผมไม่ไม่เข้าใจเลยครับสำหรับผมเนี่ย ผมไม่คิดว่าการใช้เงินมายันน้ำมันมันมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง หลายคนมาพูดมาบอกว่าน้ำมันมาเลเซียทำไมถูกกว่าเรา เขาขายลิตรละสิบกว่าบาทในขณะที่ของเราสามสิบสี่สิบ ที่มันถูกกว่าเพราะว่าทางมาเลเซียเนี่ยเขามีธุรกิจน้ำมันเขาขุดน้ำมันเขาเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันเขามีรายได้จากน้ำมันเขาจัดงบประมาณประจำปีเนี่ยเหมือนที่เราจัดกันอยู่ตอนนี้ปีหกแปดเนี่ยเขาจัดภาษีตรงนี้มาชดเชยค่าน้ำมันให้ประชาชนปีหนึ่งประมาณสามแสนกว่าสี่แสนล้านบาทต่อปีครับ ถ้าท่านจัดงบประมาณให้ผมแบบนี้ ผมก็ไม่ต้องใช้กองทุนน้ำมันครับแต่เราทำไม่ได้ไง แต่ว่าอย่างนี้ท่านเชื่อไหมครับว่าผมคิดว่าท่านก็รู้แล้วนะวันนี้มาเลเซียก็ไปไม่ไหวแล้วครับเลิก ขณะนี้น้ำมันดีเซลที่มาเลเซียขึ้นมาทีเดียวสิบกว่าบาทเลยเพราะเขาเลิกตรงนี้ไปไม่ไหวเหมือนกันเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นระบบแบบกองทุนน้ำมันเนี่ยที่ใช้เงินมายันกับเงินกับน้ำมันเนี่ยสุดท้ายมันจะทำให้ไปไม่ได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้สภาวะมันเป็นไปตามธรรมชาติ ประชาชนก็ต้องแบกราคาต้องคิดครับว่าจะแก้ปัญหายังไง ทีนี้ในอดีตสำหรับประเทศไทย ในอดีตเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายรองรับแบบปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเรามีพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่งออกเมื่อปีหกสอง แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยกองทุนน้ำมันเนี่ยจัดตั้งและเกิดขึ้นโดยคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ซึ่งคำสั่งสุดท้าย สี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้กำหนดให้การดูแลรักษาราคาน้ำมันให้กระทรวงพลังงานผมใช้คำว่ากระทรวงพลังงานนะครับ มีสองด้าน เพื่อให้กระทรวงพลังงานสามารถดูแลราคาน้ำมันได้โดยวิธีกำหนดเพดานภาษีครับ และสองเอาเงินจากกองทุนน้ำมัน เพราะฉะนั้นอำนาจหน้าที่ของกระทรวงพลังงาน ผ่านคณะกรรมการที่ดูแลจึงเป็นคนกำหนดเพดานภาษีครับ แต่ไม่ใช่เป็นคนเก็บนะ คนเก็บก็คือกระทรวงการคลัง แต่ให้กระทรวงพลังงานเป็นคนกำหนดเพดานว่าภาษีควรจะเป็นเท่าไหร่ ประชาชนจะได้ไม่ต้องแบกมากเกินไปขณะเดียวกันรัฐก็มีรายได้ แต่ว่ากฎหมาย กองทุนน้ำมันที่ออกมาใหม่ ไปตัดอำนาจตรงนี้ออก เหลือแต่ต้องใช้เงินอย่างเดียว นี่แหละครับคือเป็นสาเหตุที่ให้ทำไมหนี้กองทุนน้ำมันหรือว่า เงินที่เกินวงเงินเกินบัญชีเกินอะไรต่างๆเป็นหนี้ที่ท่านพูดเนี่ยมันทะลุขึ้นมาณวันที่รัฐบาลนี้เข้ามารับหน้าที่เนี่ยเงินกองทุนน้ำมันเป็นหนี้อยู่ ห้าหมื่น กว่าล้านเพราะไม่สามารถกำหนดเพดานภาษีได้ ต้องใช้เงินอย่างเดียวจากกองทุนน้ำมัน ทำให้ยอดภาระตรงนี้พุ่งขึ้นมาแล้ว ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น ล้านบาท และหลังจากนั้นจนมาวันนี้ถึงได้ขึ้นมาตัวเลขที่ท่านว่าแสนกว่าล้าน เพราะฉะนั้นมันขึ้นมาจากช่วงที่รัฐบาลนี้มารับหน้าที่ประมาณตีซะหกหมื่นล้าน ก็มาจากปัญหาที่ว่าเหลือขาเดียวไงครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่ผ่านมาที่ผมเรียนว่ามัวแต่ไปใช้เงินยันกันอยู่แบบนี้ไม่คิดวิธีการอื่นเหมือนที่ท่านบอกว่าไม่คิดเหรอ นั่นแหละครับผมถึงคิดเหมือนท่านไงว่าไม่คิดกันบ้างหรือไง วันนี้ผมกำลังคิดแล้วครับ และผมกำลังทำเราจะทำอะไรไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีกฎหมาย ผมเชื่อว่าท่านเองก็คงเคยไปดูกฎหมายกองทุนน้ำมันตรงนั้นท่านดูสิครับมีอำนาจตรงไหนให้กระทรวงพลังงานหรือรัฐมนตรีพลังงานทำอะไรได้บ้างไม่มีเลยครับ ผมพูดเปรียบเทียบมาตลอดครับมาม่าจะขึ้นราคา ยังต้องขออนุญาตต้องรู้ต้นทุน น้ำมันขึ้นได้เองทุกวัน ต้นทุนก็ไม่เคยรู้ ผมเพิ่งเป็นคนแรกที่ประกาศให้แจ้งต้นทุนราคาน้ำมัน ซึ่งแจ้งมาแล้วทำให้ผมได้รู้ปัญหาอีกหลายเรื่องแต่เขาขอให้เป็น ทางเอกชนที่เป็นเจ้าของข้อมูลเขาบอกต้องเป็นความลับ ผมก็พูดไม่ได้แต่ผมได้ข้อมูลมาเพื่อจะแก้ไขปัญหาต่อไป สิ่งที่ผมกำลังทำตอนนี้ที่ท่านถามผมกำลังปรับปรุงแก้ไขกฎหมายน้ำมันใหม่ครับ เพื่อให้ปัญหาที่ท่านพูด เหมือนที่ผมทราบและผมเป็นห่วงเหมือนท่านเนี่ย มีวิธีการอื่นที่จะมาแก้ไขปัญหาของกองทุนน้ำมันและวิธีการที่จะดูแลปัญหาตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป นะครับ สี่ห้าสิบ ปีไม่ได้มีใครมาลองทำครั้งนี้ผมจะได้ลองทำเหมือนที่ท่านพูดก็ขอให้ เมื่อมีกฎหมายเข้าท่านก็ช่วยสนับสนุนด้วยละกันนะครับขอบคุณท่านประธานครับ